เอาละครับหลังจากที่เรารู้แล้วว่าคนที่เกิดวันที่1 2 3 4เนี่ย นะครับหรือคนที่อยู่ในอิทธิพลของเลข4ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาเป็นอย่างไร วันนี้เราก็จะมาคุยกันต่อสำหรับใครที่เกิดวันที่5ครับหรือว่าอยู่ภายใต้เลข5นะครับวันที่เกิดเนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานของดวงย่อมที่จะมีอิทธิพล นะฮะต่อชีวิตของบุคคลคนนั้นเป็นอย่างมาก เลข5อยู่ที่ตำแหน่งไหนอยู่ที่ส่วนใดนั่นแหละครับคืออิทธิพลที่สำคัญที่สุดถ้ามันอยู่ในส่วนของแวบแวบแวมแวมนะฮะไม่ได้มีผลต่อชีวิตของท่านมากมันก็ไม่ได้อะไรกับท่านมากตัวอย่างเช่น มันอาจจะอยู่กับรถของท่านมันอาจจะอยู่กับบ้านของท่านมันอาจจะอยู่กับ อะไรเบอร์โทรศัพท์ของท่านเนี่ย ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ ถ้าท่านถือตลอดเวลาถ้าท่านอยู่กับเขาตลอดเวลาสิ่งเหล่านั้นก็จะมีอิทธิพลต่อตัวท่านตลอดเวลา แต่ถ้าท่านไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลาสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ได้มีผลต่อตัวท่านตลอดเวลาแต่ในส่วนของวันที่ท่านเกิดเนี่ย โอ้ท่านอยู่กับเขาตลอดเวลาใช่ไหม <laughs> ท่านไม่สามารถปฏิเสธเขาได้เลยว่าโอ้ยอย่ามาอยู่กับฉันเลยฉันอยากจะเปลี่ยนวันเกิดใหม่ ไปแจ้งที่อำเภอพอดีหนูอยากจะเปลี่ยนเป็นวันเกิดอ่ะหนูเห็นเพื่อนเกิดวันนี้แล้วเขารู้สึกว่าเขาดีดีเขาสนุกหนูอยากจะได้วันเกิดเหมือนเขาบ้างเนี่ยไม่ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องของวันเกิดมันถูกกำหนดและลิขิตมาเคยสงสัยไหมบางครั้งเนี่ยนะครับ เราเกิดวันนี้จริงๆนะบางคนเนี่ยเกิดอาจจะเกิดอีกวันหนึ่งแต่เวลาไปแจ้งเกิดเนี่ย นะฮะมันเป็นอีกวันหนึ่งมันก็เลยทำให้บัตรประชาชนของเราเนี่ยเป็นวันอีกวันหนึ่งที่ไม่ใช่วันเกิดที่แท้จริงบางคนก็ตั้งคำถามต่อว่าแล้วเราจะเชื่อวันเกิดวันไหนและเวลาที่จัดงานวันเกิดแล้วฉันจะจัดงานวันเกิดวันไหนนะครับท่านไม่ต้องไปสนใจเลยครับว่าท่านเกิดวันไหนพ่อแม่ท่านบอกว่าท่านเกิดวันนั้นไม่ต้องสนใจ ให้ท่านดูแค่ว่าวันที่เกิดของท่านเนี่ยอยู่ในบัตรประชาชนคือวันที่เท่าไหร่นั่นแหละครับคือวันเกิดที่แท้จริงของตัวท่านเพราะอย่าลืมนะครับว่าต่อให้ท่านมาเกิดก่อนแต่พรหมลิขิตไม่ได้กำหนดให้ท่านเกิดวันนั้นจริง นะฮะและ ถ้าเกิดว่าท่านต้องเกิดวันนั้นจริงๆวันนั้นต้องเป็นวันที่อยู่ในบัตรประชาชนของท่านมันถึงจะมีอิทธิพลต่อชีวิตของตัวท่าน มันหมายความว่าการที่ท่านเกิดวันหนึ่งและถ้ามาแจ้งเกิดวันหนึ่งเลขที่บัตร เลขวันเกิดเนี่ย ในเลขบัตรประชาชนในบัตรประชาชนของท่านเนี่ยมันเป็นอีกวันหนึ่งนั่นแหละครับ มันเหมือนกับท่านเนี่ยถูกอุ้มมาฝากไว้นะครับมันเหมือนกับเขาอุ้มท้องท่านมาแค่ระยะเวลาหนึ่งนะฮะแต่ท่านไม่ได้อยู่กับเขาทั้งชีวิตเนี่ยแต่ท่านต้องไปอยู่กับอีกคนคนหนึ่งนะฮะเหมือนกับตัวอย่างเช่นพ่อแม่ท่านคลอดท่านมาเนี่ยแต่ท่านไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ท่านต้องไปอยู่กับป้ากับน้ากับอากับอาถามว่าพ่อแม่กับป้าน้าอาอาของท่านเนี่ยใครมีอิทธิพลต่อชีวิตของท่านมากกว่าถูกไหม ถามว่าท่านจะเชื่อแม่ท่านไหมท่านจะเชื่อพ่อท่านไหม คำว่าเชื่อไม่ได้เกี่ยวคำว่ารักนะครับแต่คำว่ารักเนี่ยท่านรักอยู่แล้วคำว่าพ่อแม่แต่ความผูกพันมันอยู่ที่ไหนล่ะผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ย ท่านอยู่กับใครคนคนนั้นก็จะมีอิทธิพลต่อชีวิตท่าน ท่านอยู่กับอะไรสิ่งสิ่งนั้นก็จะมีอิทธิพลต่อชีวิตท่าน วันนี้ท่านไม่ได้ขับรถไปไหนโอกาสที่ท่านจะเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์มีไหมครับมันไม่มี ฉะนั้นถ้าท่านวันนี้ท่านขับรถ นะฮะท่านขับไปแล้วท่านประมาทท่านเมาเหล้ามีโอกาสเกิดอุบัติเหตุไหมครับมีไง แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ เกี่ยวเนื่องกับตัวเราเนี่ยสิ่งสิ่งนั้นแหละครับ มันมีผลต่อชีวิตเราในขณะนั้นผมไม่ได้บอกว่าตลอดไปแต่ในส่วนของวันเดือนปีเกิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันติดตัวท่านท่านไม่สามารถปฏิเสธได้ท่านยื่นบัตรประชาชนกี่ร้อยครั้งพันครั้งมันก็คือเลขนี้วันนี้ปีนี้ แสดงว่าสิ่งสิ่งนี้คือมันพื้นฐานของดวง ถ้าท่านถูกกำหนดให้มันเป็นวันนี้ทั้งที่ท่านเกิดอีกวันหนึ่งแสดงว่าดวงชะตาของท่านต้องมาเป็นคนลักษณะแบบนี้นะฮะดังนั้นใครที่เกิดวันที่5เรามาดูกันต่อเขาบอกว่าคนที่เกิดวันที่5เนี่ยเป็นคนที่แบบมี2บุคลิกครับ เป็นคนที่มี2บุคลิกนะครับ ดังนั้นเวลาที่ท่านรู้จักใครหรือว่ารักใครหรือมีลูกมีหลานแล้วแต่เนี่ยนะครับที่เกิดวันนี้เนี่ยนะครับควรที่จะ ทำเขาเรียกว่าเข้าหาเขาให้มันถูก เรื่องของการมีเหตุมีผลเนี่ยเขาเป็นคนที่มีเหตุมีผลอยู่แล้วนะครับเพราะว่าวันที่5คือวันพฤหัสใช่ไหมถ้าเกิดเป็นเกี่ยวกับดวงดาวนะครับก็คือวันครูครับคำว่าครูคือคนที่มีปัญญาคือมีความรู้แสดงว่าคนที่เกิดวันที่5เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับวันพฤหัส ย่อมที่จะเป็นคนที่มีเหตุและก็มีผล นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยนะครับขอแค่เราใช้เหตุและผลกับตัวเขาเขาเชื่อ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งคืออย่าไปใช้อารมณ์ หรือคำสั่ง เพราะคนที่เกิดวันนี้ไม่ชอบให้ใครสั่งอย่ามาสั่งฉันนะครับเพราะเขาชอบใช้เหตุผลก็ชอบใช้ความคิดของตัวเองเพราะเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขารู้สิ่งที่เขาทำเนี่ยนะครับมันใช่และมันถูกต้อง นะฮะดังนั้นอย่าพยายามที่จะไปตีกรอบอะไรให้เขา ถ้าคุณไปตีกรอบให้กับคนวันเกิดวันที่5เนี่ยท่านตีกรอบผิดที่แล้วผิดคนแล้วนะฮะเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยนะครับจะไม่ยอม นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งคือว่าคนที่เกิดวันที่5เนี่ยนะครับเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี นะครับยอมรับทุกสิ่งอ่ะใครจะพูดอะไรใครจะว่ายังไงคือยอมรับครับ ด้วยเหตุและผลนะครับแต่อย่ามาใช้คำสั่งหรืออารมณ์นะครับในสิ่งที่ตัวเขา ในสิ่งที่เขาเชื่อ นะฮะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยนะครับมันอาจจะเกิดคำถามหรือเกิดการต่อต้านนะฮะกันอย่างแบบ อุตลุดเหมือนกันนะฮะดังนั้นก็คือว่าถ้าท่านมีลูกนะครับท่านก็อย่าไปบังคับลูกสอนลูกที่เกิดวันที่5ให้ถูกใช้เหตุใช้ผลค่อยๆบอกเขาต่อให้เขาไปกินเหล้าเมายาติดพงติดเพื่อนเนี่ยอย่าไปใช้คำสั่ง บอกว่าไม่ต้องไปก็ไม่ต้องไปไม่ได้นะครับเพราะคน วันที่เกิดวันที่5เนี่ยนะครับเขาจะต่อต้านทันทีเลย ยิ่งห้ามมันก็เหมือนกับยิ่งยุ ฉะนั้นเนี่ยนะครับค่อยๆพูดนะครับอาจจะตามใจเขาไปก่อนนะฮะอาจจะตามใจเขาไปก่อนแล้วก็พยายามบอกค่อยๆสอนเขาเอาความดีเขาว่าหาเขาเดี๋ยวเขาก็จะใจอ่อนเองนะครับเดี๋ยวเขาจะเข้าใจในความรักความเมตตาที่เรามีให้นะฮะหรือใครที่มีแฟนที่เกิดวันที่5เนี่ยตามใจให้ถูกนะครับถ้าตามใจไม่ถูกเนี่ยได้นอนนอกบ้านแน่นะครับหรือเวลาที่เขาจะทำนู่นทำนี่ลงทุนเนี่ย ก็ต้องปล่อยเขาไปก่อนนะครับอย่าพยายามที่จะไปใช้คำสั่ง ต่อให้มันมีความเสี่ยงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็พยายามค่อยๆพูดด้วยเหตุด้วยผลกับเขาอย่าให้เขารู้สึกว่ากำลังถูกเพ่งเล็งกำลังถูก ชี้นำอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะเป็นศัตรูกับเขาโดยไม่รู้ตัวนะครับเพราะว่าคนวันที่5เนี่ยเขาเชื่อ ในความรู้สึกและก็ความคิดของตัวเขา ฉะนั้นเนี่ยนะครับค่อยๆตามน้ำไปก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยๆพูดค่อยๆใช้เหตุใช้ผลกับเขาเพราะว่าโดยปกติคนที่เกิดวันนี้เนี่ยเป็นคนที่อ่อนหวานเป็นคนที่ขี้เกรงใจแล้วก็ช่างเอาอกเอาใจอยู่แล้วนะครับเข้าให้ถูกทางแย่ให้ถูกรู <laughs> ท่านก็จะเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับในการที่จะใช้ชีวิตหรือเป็นเพื่อนกับเขาได้ในระยะยาวนั่นเองนะครับดังนั้นคือคนที่เกิดวันนี้ไม่ชอบอย่างเดียวคือไม่ชอบใครบังคับและก็ไม่ชอบให้ใครออกคำสั่งนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนที่เกิดวันที่5เนี่ยโอ้โห ถ้าคุณมีแฟนเกิดวันที่5เนี่ย แล้วคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสมรรถภาพทางเพศนะคุณจบเกมเลยนะ เพราะอย่าลืมว่าคนที่เกิดวันที่5เนี่ยเป็นคนที่มีอารมณ์ทางเพศค่อนข้างสูงนะครับ กิจกรรมในเรื่องของความรักทางเพศเนี่ยค่อนข้างที่จะประณีตมากนะครับแล้วก็เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับเวลาที่ท่านมีแฟน อย่าไปพยายามบอกเขาว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้นะ ให้เขาไปตามน้ำเขา ไปตามความสุขที่เขามี เขาชอบแบบไหนก็ต้องไปแบบนั้นเนี่ยนะครับไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดแล้วก็สะดุดได้นะครับเพราะว่าเขาต้องการที่จะออกแบบความสุขของเขานะครับเวลาเขาสะกิดต้องรู้ตัวเลยนะต้องพยายามรีบอ๋ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับนี่คือลักษณะเด่นๆของคนที่เกิดวันที่5นะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ นะเอาใจซะหน่อยนะต้องเอาใจเขาซะหน่อยอย่าพยายามไปขัดเขาอะไรที่มันใช้เหตุใช้ผลได้ต้องพยายามใช้กับเขาเยอะๆอย่าพยายามใช้อารมณ์เพราะว่าคนคนนี้พร้อมที่จะปะทะอารมณ์อยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันและเวลาที่ เป็นสามีภรรยากันก็พยายามเข้าใจในเรื่องนี้กับเขาด้วยเพราะเขามีความต้องการทางแพทย์สูงเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันที่5 การตลาดครับเป็นปัจจัยที่มันจะยกระดับตัวพี่เองไปสู่นักธุรกิจหรือ connection ใหม่ๆ ฉะนั้นเนี่ยหมอการตลาดต้องวางแผนกลยุทธ์ สืบทราบหาสาเหตุที่แท้จริงของยอดเป็นอย่างไร3ไตรมาสย้อนหลังเกิดจากอะไรสินค้าประเภทไหนที่ทำตลาดไม่ได้และอะไรคือปัญหาของต้นทุนที่แบกรับอยู่จึงทำให้ไม่สามารถที่จะมีกำไรในการหมุนเวียนในการทำธุรกิจในแต่ละปี ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ ถามกลับทำไม่แน่ในความหมายในหน้าไพ่ หาจุดยืนให้เจอ แล้วค่อยฟันธง
ประภาดานะคะ เริ่มแรกก็คือซื้อหนังสือมาศึกษาดู แต่เราก็ยังเข้าใจยังไม่มากเท่าไหร่ก็มาเรียนดีกว่าค่ะ ก็ได้ความรู้มากขึ้น ความละเอียดของการดูไพ่เทคนิคที่อาจารย์แนะนำต่างๆ มันถูกต้องแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นค่ะ คุ้มมากเลยค่ะ ได้ความรู้ไปเยอะ รายละเอียด มันเยอะมากกว่าที่เราคิดค่ะ จากที่ตัวเองได้ศึกษามากับหนังสือ กับการเรียนกับอาจารย์เนี่ยมันแตกต่างกันค่ะ มันได้ความละเอียดความอะไรมากมายกว่าที่เราคิด สุดท้ายนี้ก็ชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ หรือพี่ๆที่สนใจนะคะ อาจารย์เขาเยี่ยมจริงๆค่ะ